สวัสดีเจ้าปะกันแถมแล้วเนาะกับ phatta supasit วันนี้พัดมาอยู่กับสวนสมุนไพร คนอาจจะมองว่าเป็นวัชพืชเนาะแต่ความจริงก็คือสมุนไพรชนิดหนึ่งเจ้าที่ช่วยรักษาโรคภัยต่างๆในร่างกายของเราได้ตัว วันนี้พัดมีสมุนไพรดีๆเด็ดๆอันหยังมาบอกท่านผู้ชมตัวพัดไปพอเลยเจ้า
ท่านผู้ชมรู้จักผักชนิดนี้ก็เจ้า ต่างบ้านพัดฮ้องว่าผักเปี่ยวเจ้า ต่างภาคกลางเปิ้นฮ้องว่าผักเป็ดเนาะ ชนิดนี้เป็นผักเป็ดแดงเจ้า ผักเป็ดจะมีสองแบบเจ้า คือแบบใบกลมแล้วก็ผักเป็ดใบแหลมเนาะ แบบนี้คือผักเป็ดใบแหลมเจ้า เอามาทางบ้านพัดเอามาทำเป็นกับข้าวกับปลา เอาไปแกงใส่ปลา แกงใส่ผักปาบเอี้ยเจ้า ลวกก็ได้เนาะ เป็นอาหารได้ตัวเจ้า จากหนังสือประมวลสรรพคุณยาไทยเปิ้นมาได้แยกว่าเป็นผักเป็ดชนิดขาวหรือว่าชนิดแดงนะเจ้าที่เอามาทำยาเนาะ บางที่เปิ้นก็ใช้ผักเป็ดขาว บางที่เปิ้นก็ใช้ผักเป็ดแดง อันนี้เป็นผักเป็ดแดงนะเจ้า หรือว่าผักเปี่ยวแดงเนาะ แต่ในบางตำราบางเล่มเปิ้นก็จะเจาะจงให้ใช้แต่ผักเป็ดแดงเต้าอันเจ้าในสรรพคุณทำยาเนาะ สรรพคุณทางยาที่โดดเด่นก็คือเป็นยาบำรุงโลหิต กระจายโลหิตบ่ให้จับเป็นก้อนๆ แก้ช้ำในฟกช้ำนะเจ้า แพทย์แผนโบราณมักจะนิยมเก็บยอดผักเป็ดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะเจ้า และจะเลือกเก็บเฉพาะต้นที่ดอกยังบ่แก่เนาะ เพราะเพราะว่าถ้าดอกแก่แล้วสารอาหารในต้นแล้วก็ในใบจะมีน้อย เนื่องจากว่าดอกจะดึงเอาสารอาหารมาใช้เป็นการสร้างเมล็ดนะเจ้า มาใช้ในการสร้างเมล็ดเนาะ สรรพคุณทางยาก็จะด้อยลงเนี่ยเจ้า หมอยาพื้นบ้านสมัยก่อนเปิ้นจะเก็บตอน อ่าพระอาทิตย์ขึ้นนะเจ้า เพื่อที่จะได้สรรพคุณทางยา เต็มที่เนาะ ต้นใช้เป็นยาขับพิษร้อนถอนพิษไข้เจ้า ทำให้เลือดเย็น ห้ามเลือดแล้วก็แก้เส้นเลือดอุดตันเจ้า สูตรนี้เปิ้นจะใช้ผักเป็ดแดงเนาะ ช่วยบรรเทาอาการปวดไมเกรนโดยโดยใช้ทั้งต้นแล้วก็ใบเจ้า ช่วยทำให้ไขมันบ่อุดตันในเส้นเลือดเนาะ เนื่องจากผักชนิดนี้เจ้าจะช่วยขับเมือกที่อยู่ในลำไส้ออกมาทางอุจจาระ ซึ่งเมือกก็คือไขมันที่อยู่ในร่างกาย ถ้าขับออกมาบ่หมด ก็จะถูกสะสมอยู่ในเลือดเจ้า ต้นใช้เป็นยาขับปัสสาวะ แก้ทางเดินปัสสาวะอักเสบ ท่อปัสสาวะอักเสบนะเจ้า รากใช้เป็นยาฟอกโลหิตประจำเดือน บำรุงโลหิตของสตรี แก้ประจำเดือนมาบ่ปกติ ประจำเดือนขัดข้อง เหล่านี้ใช้รากต้มเป็นยาฟอกโลหิตได้โดยเจ้า ต้นและใบใช้แก้พิษงูเจ้า แมลงกัดต่อย โดยใช้ต้นสดนะเจ้าร้อยกรัมหรือว่าหนึ่งขีดเนาะ นำมาตำตำตำให้พอแหลกผสมกับเหล้าเล็กน้อยเจ้า เหล้าโลงเนี่ยเจ้า เหล้าโลงเหล้าขาวเนี่ยเนาะ สักเล็กน้อย คั้นเอาน้ำรับประทานส่วนกากที่เหลือเราก็เอามาพอกบริเวณที่เป็นแผลนะเจ้า แผลถูกพิษสัตว์กัดต่อยนะเจ้า สูตรใช้แก้ปวดเมื่อยบั้นเอวแล้วก็ท้องน้อย บางท่านนี้ปวดแอวปวดเอวนะเจ้า ปวดปวดเนี่ยจะได้กระบะหายเนาะ ลุกกะโอยนั่งกะโอยเจ้า ปวดบั้นเอวแล้วก็ท้องน้อยเนี่ยคือใช้ผักเปี่ยวแดงหรือว่าผักเป็ดแดงแบบนี้เจ้า แบบนี้คือผักเป็ดแดงเนาะ ใบออกจะแหลมๆแบบนี้ ใช้ต้นแห้งเจ้าครั้งละ สิบห้าถึงสามสิบห้า กรัม นำมาต้มกินกับน้ำเนาะ ต้มกับน้ำนะจ๊ะ แล้วเอามากิน หากเป็นต้นสด ก็คือใช้ครั้งละ เจ็ดสิบถึงร้อย กรัม นำมาตำแล้วก็คั้นเอาน้ำรับประทานนะเจ้า จะแยกกันเนาะ ถ้าใช้ใบแห้งน่ะ ถ้าใช้ต้นแห้งของผักเปี่ยวแดงเนี่ย เราจะใช้ครั้งละ สิบห้าถึงสามสิบห้า กรัมนะเจ้า นำมาต้มกับน้ำ เอาไว้ดื่ม เอาไว้เป็นยารักษาอาการปวดเอวนะเจ้า ปวดท้องน้อย แต่ถ้าเป็นต้นสดอ่ะ ก็คือใช้ครั้งละ เจ็ดสิบถึงร้อย กรัมเนาะ นำมาตำ ตำ ตำ คั้นเอาน้ำ แล้วก็เอามาดื่มกินเจ้า จะช่วยรักษาอาการปวดบั้นเอว ปวดท้องน้อยได้อย่างดีเลยเจ้า สูตรนี้นะ
และนี่ก็คือสมุนไพรที่พัดนำเสนอในวันนี้นะเจ้า สมุนไพรทุกชนิดมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ ก่อนจะใช้ ก่อนจะเอามารักษาโรคภัยต่างๆในร่างกาย ควรศึกษาให้ดีๆเจ้า ถ้าบ่มั่นใจก็สอบถามผู้รู้ หรือว่าแพทย์แผนไทยเนาะ เปิ้นจะให้คำแนะนำกับเราได้อย่างดีมากๆเลยเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพัดด้วยเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีเจ้า